น่ากลัวหนูว่า ใน บี เอ็น เค ยังไม่เห็นใครที่โกรธแล้วไม่น่ากลัว ทุกคนโกรธแล้วน่ากลัวทุกคนเลย แบบ ใจเย็นนะ ทุกคนใจเย็นนะ เอาเรื่องทุกคน เอาเรื่องจริงๆ บี เอ็น เค ทุกคนโกรธแบบเอาเรื่อง ตาหวานกับปูเป้ใครโกรธง่ายสุด พี่หวานค่ะ พี่หวานจริงๆแล้วเป็นคนค่อนข้าง เป็นแบบเป็นไฟอะ อธิบายไม่ถูกอะ พี่หวานเป็นน้ำร้อน จริงๆแล้วพี่หวานค่อนข้างที่เป็น ที่จะเป็นน้ำร้อน ส่วนพี่เป้จริงๆแล้วค่อนข้างที่จะเป็นคน ใจเย็นนะ คืออาจจะเป็นเพราะว่า character เขาออกมาเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกอะไร พี่หวานเป็นคนใจร้อน ใจร้อนแต่ไม่โวยวายอะ อืม เป็นคนนิ่งๆดุๆ ไม่ใช่นิ่งๆดุๆ เป็นคนที่แบบ เออ ใจร้อนแต่แบบว่า feeling แบบ ไม่โวยวายขนาดนั้น แบบไม่ ไม่ถึงขั้นโวยวายแบบ อืม ไม่ถึงขั้นโวยวาย อธิบายไม่ถูกอะ <laughs> แต่พี่เป้อาจถึงเป็นคนโวยวาย แต่เขาเป็นคนใจเย็นนะ ไข่มุกกับพี่เนยใครดุสุด หนูว่าดุคนละแบบ แบบว่า อย่างตอนที่พี่ไข่มุกโกรธใช่ปะ พี่ไข่มุกจะโกรธเป็นโมเมนต์ที่ ต้องฟังฉันที่ ต้องฟังในสิ่งที่ฉันพูดออกมา แล้วเอาไปคิดตามเดี๋ยวนี้ว่าสิ่งที่คุณทำมันผิดอยู่ อันนี้คือสิ่งที่พี่ไข่มุกจะพูด หมายถึงว่าเวลาพี่ไข่มุกโกรธใช่ปะ เขาจะเป็นประเภทที่ ฟัง ในสิ่งที่ฉันจะพูดนะ แล้วเธอเอาไปคิดตามว่าสิ่งที่เธอทำมันผิดต่อฉัน อืม นี่คือสิ่งที่พี่ไข่มุกเวลาเป็น ส่วนพี่เนยเวลาเขาแบบโกรธอะ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นโมเมนต์ที่แบบ มุ่ยหน้า แบบว่า ไม่ ไม่เชิงมุ่ยหน้า แต่แบบแสดงสีหน้าออกมาว่าแบบ แล้วก็พยายามหาพรรคพวก <laughs> เวลาเขาไม่พอใจอะไรพี่เนยจะต้องหาพรรคพวก หาพรรคพวก มานั่งแบบนั่งคุยกันแล้วก็ ใช่ไหม มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อืม ก็เป็นอย่างนี้แหละ แล้วเขาก็จะโกรธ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 แล้วก็ <laughs> อืม ประมาณเนี้ย น่ากลัว หนูว่า ใน บี เอ็น เค ยังไม่เห็นใครที่โกรธแล้วไม่น่ากลัว ทุกคนโกรธแล้วน่ากลัวทุกคนเลย แบบ ใจเย็นนะ ทุกคนใจเย็นนะ เอาเรื่องทุกคน เอาเรื่องจริงๆ บี เอ็น เค ทุกคนโกรธแบบเอาเรื่อง เคยระเบิดไหม ร้อนกับเย็นอยู่ด้วยกัน หมายถึงพี่หวานพี่เป้เหรอ หนูว่าเขา เป็นผู้ใหญ่แล้วทั้งคู่ แบบว่า หนูยังไม่เคยเห็นสองคนนี้เขาระเบิดออกมาต่อหน้าเด็กๆ เขาอาจจะระเบิดตอน ออกมาในมุมกับเพื่อนเขา หรือว่าในมุมกับครอบครัวเขา หรือในมุมกับเขาคนเดียว อืม แต่หนูยังไม่เคยเห็นเขาระเบิดออกมา กับเด็กๆ หรือว่ากับสมาชิกทีม เอ็น ไฟว์ ทั้งหลาย หนูรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ มาก ค่อนข้างสูงเลยทั้งสองคนเลยอย่างเงี้ย เราจะดูออกว่าเขาไม่พอใจในเรื่องอะไรบ้าง รู้เลยว่าเขากำลังหงุดหงิด แต่เขาจะไม่ระเบิดออกมาเลย เขาจะแบบหาวิธีการไกล่เกลี่ยเอาอะไรเงี้ย หนูว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ในแบบของเขา เวลาหนูโกรธเหรอ <laughs> เคย เคย เคยโกรธอยู่ครั้งนึงอะไรเงี้ย แล้ว หวี <laughs> ตอนนั้นเหมือนนั่งกันอยู่หลายๆคน อ๋อ สถานการณ์คือหนูอะเพิ่งกลับจากเรียน แล้วหนูแบบอารมณ์เสียอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แล้วหนูโมโห ไม่บอกนะว่าโมโหใคร เดี๋ยว เดี๋ยวมันเป็นเรื่องใหญ่ เอาเป็นว่าโมโหแล้วกัน แล้วเราก็ไปนั่งที่ห้องอาหาร คือมันจะโต๊ะอาหารเนี่ยมีหลายโต๊ะใช่ป่ะ เอาเป็นว่ามันมีสองโต๊ะใหญ่ที่ติดกัน เพื่อน เอ่อ สมาชิก นึกก่อน จำได้ว่ามีวี มีพี่ผัก มีพี่เป้ มีโมบาย จำได้ประมาณเนี้ย มีใครอีกไม่แน่ใจ เขานั่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่ง ก็คือโต๊ะข้างใน ส่วนหนูนั่งอยู่โต๊ะข้างนอก คือหนูนั่งอยู่คนเดียวเลยนะ เข้าไปนั่งแล้วก็นั่งตุบ แล้วก็นั่งเงียบๆ นิ่งๆ เพราะว่าหนูเป็นคนที่ปากเร็ว อันนี้พูดตรงๆเลยนะว่าหนูเป็นคนที่คิดอะไรแล้วพูดออกมา เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับความรู้สึกของตัวเองมากๆ แบบจริงใจอะ แบบคิดอะไรฉันก็จะแบบคำนวณเลยว่า ออกมาดีก็จะพูด แต่ว่าพอเราอารมณ์เสีย สมองเราจะเหมือนปิดตาย เก็ตปะ คือเราไม่สามารถคำนวณออกมาได้ว่าสิ่งที่เราจะพูดต่อไปเนี่ย มันเป็นข้อ มันเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี ทำร้ายจิตใจใครบ้างไหม เวลาเราอารมณ์เสียเราจะพูดทุกอย่างที่ในหัวคิด อืม เอาอย่างนี้ดีกว่า มันเลยทำให้เวลาอารมณ์เสียหนูจะเงียบ เงียบแล้วหนูขอแบบนั่งนิ่งๆ แล้วทำให้ตัวเองใจเย็นลงให้ได้มากที่สุด แล้วค่อยไปคุยกับคนอื่น นั่งเฉยๆอย่างนี้เลย จำได้ว่าตอนนั้นเหมือนวีแบบ ค่อยๆขอโตมั้ง เป็น เป็นอะไร <laughs> ตลกอยู่เหมือนกัน หนูก็แบบ อ๋อ ไม่เป็นไร แบบ มัน มัน แล้วพี่เป้มั้ง มานั่งด้วยกันไหม แบบ มานั่งด้วยกันไหม อะไร หนูก็ ไม่เป็นไรพี่ขออยู่ตรงนี้แป๊บนึง ไม่เป็นไร หนูชาร์จแบตอยู่ เขาก็แบบ ไม่ หนูไม่รู้ว่าขันขันคุยกันยังไงนะ แล้วพอหนูอารมณ์ดีอ่ะ หนูอ่ะค่อยไปนั่งกับเขา แล้วมันแบบ จำได้ว่ามี ตอนที่หนูจำเหตุการณ์นี้ได้ เพราะว่ามันมีครั้งหนึ่งที่มันมี flash sale ในแอป แอปขายของ แอปแบบซื้อขายเนาะ แอปออนไลน์ แอปออนไลน์นี่แหละ คือเอาจริงหนูรู้สึกว่าพวกพี่เป้พี่ผักเขาจะรู้แล้วแหละว่าเวลาหนูอารมณ์เสียต้องให้หนูอยู่คนเดียว เพราะว่าไม่งั้นหนูจะแบบพูดทุกอย่างที่ใจคิดแล้วก็จะไปทำให้ทุกคนเสียความรู้สึกอะไรแบบเนี้ย ใดๆก็ตาม หนูตอนนั้น flash sale มันมีไอเนี่ย ไอตุ๊กตาปลาหมึกอะ ตุ๊กตาปลาหมึกที่แบบหน้าบึ้งหน้ายิ้มอะ เคยเห็นปะ ที่แบบพลิกอีกด้านนึงจะเป็นหน้าบึ้งว่าห้ามเข้าใกล้ฉัน อีกด้านนึงจะเป็นหน้ายิ้มที่แบบ เออ สามารถเข้ามาคุยได้ แล้วหนูก็คุยกับ member ทุกคนแบบ เฮ้ย หนูสั่งมาดีป่ะแบบ เออ จะได้แบบ แบบน่ารักดีเอามาถือๆไว้เล่นๆอะไรเงี้ย แล้วพี่เป้พูดออกมาแบบ อ๋อ อันนี้แบบเขาเอาไว้ที่แบบเวลาหน้าบึ้งห้ามเข้าใกล้ใช่ป่ะ พี่เป้ก็แบบจำได้ว่าสภาพพี่เป้คืออย่างเงี้ย แบบ อ๋อ แสดงว่าถ้าขึ้นหน้าบึ้งแปลว่าพี่ห้ามทักใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย หนูก็ ใจพี่ใจพี่เป็นอย่างนั้นแหละ พี่เป้ก็ อ๋อ โอเค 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 ไม่แน่ใจว่าเพราะว่าเหตุการณ์วันนั้นหรือเปล่าหรืออะไรนะ อ่า หนู อ่ะ หนูเป็นคนที่โกรธแล้วเงียบมากกว่ามั้งอะไรเงี้ย แต่เป็นคนที่ต้องจัดการความรู้สึกตัวเองเอง เพราะว่าหลายครั้งที่เราโกรธแล้วมันเป็น มันเป็นที่เราเอง เรารู้สึกได้ว่าบนโลกนี้มันไม่มีใครผิดถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ แบบบางอย่างมันก็มีเรื่องที่เราผิดด้วยอะไรเงี้ย เราก็จะไปนั่งตึกตองแล้วก็ อืม เรื่องนี้เราก็ผิด เราก็จะหายงอนเองอะไรเงี้ย นะจ๊ะ ไอ้คำพูดที่แบบว่า ถ้าเรางอนกันโกรธกันทะเลาะกันน่ะ ต้องคุยภายในวันนั้นน่ะ ใช้กับหนูไม่ได้เลยอะ สำหรับหนูคือคุยในตอนนั้นไม่ได้ อะ ภายในวันนั้นอาจจะได้ แต่คุยในตอนนั้นไม่ได้ เพราะถ้าคุยตอนนั้นน่ะ เหมือนเอาเราเหมือนเอาอารมณ์สาดใส่กันน่ะ สำหรับหนูคือไปทำให้ใจเย็นลงก่อน เอาให้เหตุผลมันมาอยู่เหนืออารมณ์ให้ได้ แล้วเราค่อยมาคุยกัน หนูจะทำอย่างนี้ตลอดเลย เวลาใครทะเลาะกันหนูก็ทำอย่างนี้แบบ โอเค ตอนนี้ทั้งสองคนอยู่ในช่วงอารมณ์กำลังรุนแรง ไปกินข้าวกันก่อนไหม แล้วเดี๋ยวกลับมา แล้วก็กินข้าว แล้วกลับมา เป็นยังไง กลับมานั่งคุยกันอีกทีนึง มันจะกลายเป็นว่าต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลมากขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่แบบหนูใช้ตลอดเวลานะ อืม แต่พี่ผักอะบอกว่าหนูมีความเป็นผู้ใหญ่ หนูก็ อ้าว หรือจริงๆแล้วฉันเป็นผู้ใหญ่ แต่ฉันรู้สึกว่าฉันเด็กนะ เวลาพี่เชอโกรธเป็นยังไงหรอ อืม เหมือนหนูเคยพูดไปแล้วว่าหนูอะไม่ค่อยได้เห็นเวลาพี่เชอโกรธจริงจัง เพราะว่าอย่างที่หนูบอกว่าอ่ะพวกผู้ใหญ่เอาอย่างพี่เป้ พี่ตาหวานพี่เชออย่างนี้ใช่ปะ เขาจะไม่ค่อยระเบิดอารมณ์ออกมาในต่อหน้าเด็กๆ เขาจะระอาจจะระเบิดอารมณ์ออกมากับครอบครัวเขา เพื่อนเขา กับเขาในห้องคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอัน อันนี้คือสิ่งที่แบบโตขึ้นแล้วผู้ใหญ่เขาจะเป็นกันถูกไหม หนูจะไม่ค่อยเห็นพี่เชอตอนแบบโกรธแบบสุดขีด แต่เคยเห็นตอนที่แบบโกรธอยู่บ้าง ก็จะมีออร่าหลังไวๆผ่านไป แต่เราก็จะไม่ไปยุ่งนะ คือ คนเราเวลาโกรธอ่ะ มันมีหลายประเภท ประเภท มันมีประเภทหนึ่งเป็นประเภทที่เวลาโกรธแล้วห้ามยุ่ง เหมือนหนู หนูรู้สึกว่าพี่เชอเป็นเหมือนกัน พี่เชอเป็นประเภทเดียวกับหนู คือเวลาโกรธแล้วห้ามยุ่ง อย่ามายุ่งกับฉัน ปล่อยฉันไป อืม นี่คือเรื่องจริง อีกประเภทหนึ่งคือเวลาโกรธแล้วต้องมีคนห้าม อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นประเภทจิ๊บ อะไรแบบนี้ที่แบบเวลาโกรธแล้วต้องมีคนห้าม เหมือนต้องมีคนช่วยดึงอารมณ์เขาแบบ คือคนโกรธมันมีหลายประเภทมากทุกคน คือเหมือนเราต้องดูก่อนว่าเขาอยากจะให้เราเข้าไปช่วยลดอารมณ์เขาไหม ถ้าเขาไม่อยากเราก็ไม่ต้องเข้าไป อย่างเช่นสมมติว่าเวลาบางคนเศร้า ความเศร้าก็มีหลายรูปแบบเหมือนกัน เวลาบางบางคนเศร้า ห้ามให้ใครมายุ่งก็มีนะ แบบ เวลาสมมติซึมเศร้าอยู่ เห็นแล้วว่าเขาไม่ต้องการให้ใครมายุ่ง ก็คือแบบไม่ต้องการจริงๆนะ แบบไม่ต้องการจริงๆ ไม่ต้องมายุ่งกับเขา อันนี้เรื่องจริง เหมือนประเมินความรู้สึกเขาให้ได้อะ ประเมินสีที่อยู่รอบๆเขาให้ออก เออ อย่างบางคนคืออยากอยู่คนเดียว แต่ขอแบบว่า แต่ก็แบบมีมีจิตใจที่อยากจะให้มีใครสักคนมาอยู่ด้วย เหมือนกันก็มี เราก็ทำได้แค่แบบ เออ เธออยู่คนเดียวไปเลยอะไรเงี้ย เราจะอยู่คนเดียวข้างๆเธอเอง โอ้ หนูเป็นบ่อยเลยการนั่งเงียบๆข้างๆใครสักคนเนี่ย บางคนเขาต้องการหาที่ระบาย เราก็ต้องไปฟังเขา บางคนต้องการคำปรึกษา ก็ต้องไปให้คำปรึกษาเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ละคนมีความต้องการไม่เหมือนกัน แนะนำว่า เวลาแบบใครโกรธหรือใครเสียใจหรือใครเป็นอะไรอะ อย่าเพิ่งแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไป งงปะ ประเมินสถานการณ์รอบๆก่อน <laughs> ไม่รู้จะช่วยได้ไหมนะ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด